ชัดเจนแล้วบอสนุหมอรำเสียงหกตอบชัดในเรื่องราวที่ว่าอ๊ะอายสกุณพรไม่ใช่สินค้านะคะเนาะในเมื่อมี FC มาปั่นคอยปั่นคอยยุยงคอยให้หลานเข้าใจผิดในเรื่องของเสียงหกในเรื่องของครอบครัวคือเยอะมาก ทุกวันนี้แฟนคลับ FC บางท่านบางคนพี่น้องคะคอยปั่นคอยยุยงให้เด็กคนนี้แบบคิดนั่นคิดนี่ไปหมดมั่วซั่วทุกอย่าง จนเมื่อต้นเดือนพี่น้องคะต้นเดือนกรกฎาคมที่บอสนุนะคะอยู่เกาหลีได้ออกมาไลฟ์สดว่าได้เห็นคอมเมนต์เนาะว่าเนี่ยอ๊ะอายสกุณาพรเป็นสินค้าให้กับเสียงหกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมากมาย แล้วเรานะคะได้ไปเห็นได้ไปสะดุดอีกครั้งหนึ่งเนาะก็อยากมาว่าให้พี่น้องได้ฟังกันนะคะ ในเรื่องเล่านี้ว่า มาฟังจากปากบอสนุเพิ่นว่าอย่างไรบ้างในเรื่องราวนี้ แล้วแฟนคลับที่พูดน่ะก็ขอให้หยุดหรือว่าขอให้แบบว่าเข้าใจนำนี่ยังมาอยู่เด็กน้อยนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ข่าวนี้เรื่องนี้คือเป็นต้นเดือนที่แล้วนะคะพี่น้องคะเราพูดมาฟังให้มาฟังในคลิปนี้อ่ะรู้สึกว่ามันจะมี FC บางท่านเนาะไม่ได้เห็นหรือว่าได้เห็นอยู่ก็สามารถดูได้อีกหรือว่าเห็นได้อีกในคลิปนี้ก็ได้เนาะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องเล่าที่ว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นกันในเรื่องเล่าที่แบบบอสนุคือออกมาพูดออกมาชี้ชัดเลยว่าอาสุนพรไม่ใช่สินค้านะครับอาสุนพรเป็นลูกบุญธรรมเป็นลูกสาวบุญธรรมเป็นเหมือนกับ บุคลากรในองค์กรโดยแท้โดยชอบธรรมเลย แล้วก็เป็นคนในครอบครัวไม่ใช่คนที่ ไม่ใช่คนนอกคนไก่อ่ะพี่น้องแล้วทีนี้นะคะมาฟังน้ำเสียงจากบอสนุหมอรำ16ไลฟ์สดอยู่ที่เกาหลีเมื่อวันที่ 9 หรือเปล่าเนาะแล้วมาฟังกันค่ะพี่น้องค่ะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงสักครู่ค่ะ
ที่เฮา ทุกคนน้อมรับด้วยจิตด้วยใจแล้วว่านี่คือลูกคือหลาน ใครจะมาเป่าหู หลานว่าทำไมทำกับมันสินค้า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เลยครับ อย่ามาทำให้เด็กเสียความรู้สึกกับคนในบ้าน คนในบ้าน คือคนที่รักเด็กที่สุด คนข้างนอก มาบอกเป่าหูให้หลานตั้งแต่นั้นสิพวกคุณหวังประโยชน์ผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ พวกที่มาถ่ายคลิปเนี่ย ใช่แล้วนะครับ คุณจะทำให้เด็กมันเสียความรู้สึก จนไม่ผิดไป พวกแบบนี้ไม่ดีเลยอย่ามาใกล้นะครับ ไปพระยืนมากไหมครับชื่อเฟซไหม ไปบ้านพระยืนมากไหมครับผมอะไรวะ ไม่ได้ไปครับคิดฮอดน้องโดมอยู่ครับแต่น้องคนดีมากมาเป็นศิลปิน อายมันรู้ตัวหรือเปล่าครับหลานรู้ตัวทำเพราะว่า ฉันดัง นางไม่รู้ตัวเลยนะ เอาตรงๆนางไม่รู้ตัวเลยว่านางดัง แต่นาง มองแค่ว่าฉันเองฉันได้ทำงานฉันได้อยู่กับพ่อฉันได้อยู่กับย่าฉันได้อยู่กับพี่น้อง นะครับ เล็กหน่อยวันนี้ก็รู้สึกแค่นั้นแหละ ฉันได้เงินฉันได้ มีเงินให้ญาติ ทางบ้านทางครอบครัวฉันใช้ ฉันมีเงินให้พ่อได้ดูแลฉันในวันข้างหน้า นะครับ มันจะเป็นอย่างนั้น เขาไม่ได้มองถึงความดังครับ ไม่อยากให้เด็กหลงตัวเอง ไม่อยากให้หลานหลงเจ้าของนะครับ ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยครับเด้อนะครับ หรือคนข้างนอกที่พยายามจะมาพูดเป่าหูหลาน ให้หลานมองคนในบ้านบ่ดีนะครับ พวกนี้ไกลๆ มาใกล้ส้นตีนนะครับ พวกนี้เนี่ยนะครับ อะไรที่มันจบไปแล้วก็ให้มันจบไปนะครับ ไม่จบ มันจะฟาดมา ถ้าได้ฟาดขึ้นมานี่คือตายนะจ๊ะ แต่เอานะครับ เลยไม่อยากเก็ตผู้ใดนะครับ แต่ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าเราอยากจะขอมุมมองที่ดีนะครับ อ๊ะอายน่ารักมากค่ะ มาทางบ้านไผ่บ่อยๆนะคะ เกาหลีหนาวบอ อากาศเย็นๆ สบายๆครับ ลมว่อยๆ เย็นดี อยากไปเที่ยวเกาหลีซื้อตั๋วมาสิจ๊ะ มันจะยากอะไรครับ 20 เจอกันในละ ครับ คิดฮอดสู่ผู้ทุกคนเด้อ วันที่ 20
นี่แหละพี่น้องคะ เป็นเรื่องเล่านะคะว่า ชี้ชัดเลยว่านี่แหละ อย่ามายุยง อย่ามาคอยปั่นให้หลานหรืออายสุนทรภรณ์เข้าใจผิดในเรื่องของวง ในเรื่องของครอบครัวนั่นเองเนาะ แล้วก็บอสนุชี้ชัดเลยว่าอายสุนทรภรณ์ไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอกว่าตัวเองดัง คือทุกวันนี้ก็คือทำแบบได้แบบมีรายได้มาซอยปู่กับย่า ซอยพ่อนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เดี๋ยวทีนี้นะมาเปิดคอมเมนต์ให้ฟังกันว่าแฟนคลับแต่ละท่านพูดว่าอย่างไรในเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะ เนี่ย ดีแล้วที่ย่านุออกมาพูด เพราะจริงๆ แล้วเริ่มมี FC บางคนที่พยายามทำให้อายสกุณพรว่า ที่พยายามทำให้อายสกุณพรคิดว่าคนอื่นรักเขามากกว่าคนในครอบครัว แล้วก็บอกว่า ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมดีแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ย่านุพูดถูกค่ะ แล้วก็อายสุนทรภรณ์มีจิตใจที่แบบว่าที่ดีอยู่แล้วอ่ะ ไม่ใช่คิดว่าตัวเองดังแล้วต้องคิดถึงพ่อกับปู่กับย่ากับแม่ทุกคนคอยเสียงหกเสมออะไร ไปรับมาจากป่ามัน คือตามมารับมาจากป่ามัน หนึ่ง สอง สาม นี่แหละค่ะ แล้วทีนี้เนี่ย คอมเมนต์บางท่านก็บอกว่า ย่านุเว้าถืก คนในครอบครัวเรารักที่สุด ไม่ว่าครอบครัวไหนก็แล้วแต่ คนนอกอยู่อีกจุดหนึ่ง ขอคำว่ารักจ้า เนี่ยค่ะพี่น้องคะ แม่นค่ะ บางคน บางกลุ่มน่ะก็หวังมาทำลาย แต่ก็สู้ไปนำกันเด้อ อายสุนทรภรณ์เนี่ย พี่น้อง โอ้ย บางท่านน่ะ FC ก็มาดูในล่าสุดในทุกวันแหละ ออกมาคอมเมนต์ต่างๆ เนี่ย น่ารักมาก ครอบครัวเขารักกันดีค่ะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก พี่น้องเนี่ย แฟนคลับแต่ละคนก็ออกมา คอมเมนต์กันเยอะในเรื่องราวนี้เนาะ เนี่ยพี่น้องเอ้ย เยอะมากๆเลยนะ มีความสุขครอบครัวเสียงวิหค จริงค่ะ มาปั่นเด็ก แต่อาสนพรก็คือแบบน้องคิดว่าน้อง ไม่ เรา FC อะคิดว่าน้องก็คือจะเป็นเด็กที่แบบ เรื่องแค่นี้อ่ะ เป็นเรื่องที่เบสิกมาก คิดว่าน้องไม่น่าจะเก็บมาใส่ใจในเรื่องราวที่แบบว่าคอมเมนต์ลบๆ นั่นแหละพี่น้อง โอ้ย ทุกวันนี้ปลิงเยอะคอยเกาะกินเนี่ย โอ้ย เยอะมาก เห็นคลิปกับครอบครัวอบอุ่นแล้วค่ะทุกคน กะฮักน้อง ดูแลยาม ดูแลน้องมีความสุขแหละค่ะ ช่วยกันดูแลน้องให้ดีที่สุด เนี่ยแหละค่ะพี่น้องค่ะ เป็นคลิปน้ำเสียงนะคะ ที่บอสนุหมอลำเสียงวิหคค่ะได้ออกมาพูดในเรื่องราวนี้ที่ว่า อ๊ะอายไม่ใช่สินค้า ไม่ใช่อะไร อ๊ะอายเป็นคนในครอบครัว แล้วทุกคนในครอบครัวคือรักน้อง คอยทะนุถนอมน้องคนนี้ คือคอยทะนุถนอมเพชรเม็ดงามคนนี้ จะคอยเจียระไนให้มันแบบว่าออกมาอย่างเปล่งประกายออกมาอย่างดีเนาะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่เป็น FC อ๊ะอาย สกุณาพรคงจะรักในตัวตนของน้องมากขึ้นทุกๆวันนั่นแหละพี่น้องเนาะ นี่แหละสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาเป็นข่าวอีกครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ